สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ การทำนายมีทั้งหมด 3 part นะคะ โสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ Time stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ เริ่มที่คนโสดนะสถานการณ์ของคุณนะคะ Empress 9 ดาบ 10 ถ้วย Devil แล้วก็ Queen of Cup นะคะ ชาวธาตุน้ำค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณในช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นมีน กรกฎหรือพิจิกนะคะที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ช่วงนี้คุณมีอาการแบบเหงาเหงาหงอยหงอยนอยนอยนิดนึงนะคะ ใจคุณเนี่ยอยากจะมีความรักเหมือนคนรอบข้างเห็นใครแบบมีคู่แล้วก็รู้สึกแอบนอยแอบแบบว่านิดนึงนะคะในใจ แล้วก็ระมัดระวังเกี่ยวกับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ ว่าอาจจะเป็นคนที่เข้ามาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์บางอย่างกับคุณนะคะ หรือเข้ามาในลักษณะที่ถ้าไม่ใช่เรื่องเงินก็จะเป็นเรื่องของร่างกายต่างๆนะคะ หรือเป็นคนที่มีพันธะอยู่แล้วมีแฟนหรือมีใครอยู่แล้วเขาเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ทางความรู้สึกกับคุณนั่นเองต้องระมัดระวังนิดนึงใครเข้ามาก็คัดนิดนึงนะคะในช่วงนี้นะ โอเคต่อไป คุณน่าจะมีใครที่อยู่ในใจนะคะ โอเคสถานการณ์ความรักคนในใจคุณนะ คนคุยของเขานะคะ หรือคนรักของเขานะมีความสัมพันธ์อยู่แล้วนะ จะเป็นคนคุยที่กำลังจะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปแต่อยู่ในช่วงของการตึงหรือมีปัญหาหรือผ่านศึกผ่านปัญหากันมาก่อนหน้านี้นะคะปัญหาในเรื่องของการสื่อสารการพูดนะคะปิดกั้นกันการบล็อกกันแต่ก็จะมีโอกาสที่จะปลดล็อกปลดบล็อกนะคะกลับมาพูดคุยคืนดีกันนั่นเองชาวธาตุน้ำธาตุลมค่อนข้างเด่นนะคะมีนกรกฎหรือพิจิกกุมเมถุนหรือตุลนะคะที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ในฝั่งคุณนะคะค่อนข้างจะหวั่นไหวหรืออ่อนไหวกับใครง่ายๆในช่วงนี้ถ้ามีใครเข้ามาก็พยายามตั้งสติก่อนนะคะแล้วก็คิดทบทวนก่อนที่จะลงใจให้กับใครนะคะช่วงนี้คุณอาจจะชอบใครได้ง่ายด้วยนะต่อไปนะคะความรู้สึกความคิดที่เขามีกับคุณนั้นเป็นยังไงบ้างนะ The Fool นะคะ High Priestess ก็ยังมีแอบคิดถึงอยู่บ้างในบางครั้งแอบดูคุณอยู่ห่างๆมีส่องบ้างนานๆทีนะคะมีส่องบ้างนานๆทีนะแต่ก็ยังไม่ได้อะไรมากมายเกี่ยวกับคุณบางคนในที่นี้อาจจะยังต้องมีการทำงานร่วมกันหรือการประสานงานหรืออาจจะต้องมีการพูดคุยกันในบางเรื่องแต่คงไม่ได้วนกลับมาในลักษณะคบกันเหมือนเดิมเนาะ ฝั่งคุณนะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขา 8 เหรียญ ดูสิ มันเหมือนไพ่ในแนวทางที่แบบ ยังมีเรื่องที่ต้องพูดคุยกันอยู่ แต่ในใจคุณ คุณพยายามที่จะตัดอกตัดใจนะ พยายามที่จะแบบ หันหลังนะคะ คุยเฉพาะเรื่องที่จำเป็นต้องคุยเท่านั้น นะคะ ต่อไปนะ บทสรุป ปิดกั้นหนักมากนะคะ ช่องโดนปิดกั้นหนักมาก ไม่มีฟิลที่จะทำคลิปหนักมากนะคะ บทสรุปนะ Nine of Cups นะคะ อย่างที่บอกนะคะ มีโอกาสที่จะได้คุยกับทั้งคนเก่านะคะ มีเรื่องราวที่จะต้องคุยต้องเคลียร์บางอย่างกันนะคะ จะไม่ได้เป็นการเคลียร์ในเรื่องความรักนะ จะเป็นเคลียร์เรื่องเงินเงินทองทองหรือสัญญาอะไรบางอย่างร่วมกัน หรือบางคนอาจจะมีลูกนะคะ จะต้องเคลียร์เรื่องนั้นร่วมกัน คนใหม่ก็มีเข้ามาแต่เข้ามาในลักษณะที่เช็คเรตติ้งนะคะ หรือว่าเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ทางการเงิน หรือว่าทางร่างกายของคุณนั่นเอง นะคะ แต่ก็ไม่ทุกคนนะ เป็นแค่ไพ่บอกว่าให้ระมัดระวังนิดนึงเนี่ย คนจะมาจีบนะคะ จะเข้ามาแบบ ฉาบฉวยนิดนึงนะคะ คัดเลือกคนดีๆนะคะ ช่วงนี้อารมณ์ของคุณค่อนข้างอ่อนไหวง่าย ใครเข้ามาระวังจะชอบเขาได้ง่ายๆเนาะ part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สับกันได้นะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะ สิงห์ ฝั่งคุณนะคะ 6 ถ้วย บางคนในที่อาจจะเป็นคนเก่าวนกลับมา พูดคุยกันนะคะ เป็นคุยที่มากกว่า part คนโสดเมื่อกี้นะ คุยมากกว่านั้นนะคะ หรือบางคนในที่นี้มีการปรับจูน ปรับความเข้าใจกับคนคุย ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ที่เคยมีปัญหากันก็ได้รับการเคลียร์ใจกันในช่วงนี้นะคะ แต่เรารู้สึกว่ามันก็มีบางอย่างที่คุณอาจจะยังไม่ค่อยโอเค เกี่ยวกับเขาเท่าไหร่ ยังอยากขอดูไปอีกสักหน่อยนึง ขอดูขอใช้เวลานิดนึงว่าการกลับมาหรือการได้เคลียร์ใจในครั้งเนี้ย เขาจะ ยังไง เขาจะแบบ ทำให้เรารู้สึกโอเคมากแค่ไหนหรือดีพอแค่ไหนนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ ค่อนข้างเด่น มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ ในฝั่งเขาล่ะคะเป็นยังไงบ้าง Nine of Wands Lovers The Sun The Moon Ace of Cups โอเคดีแล้วแหละ <coughs> ดีแล้วแหละที่คุณแบบ ยังไม่เชื่อเขาแบบเต็มร้อย หรือว่ายังขอดูพฤติกรรมดูพิสูจน์อะไรบางอย่างจากเขานะคะ เพราะว่าตัวเขาเองนั้น นะ ก็ดูเหมือนจะ กำลังเดทอยู่กับใครอยู่เหมือนกันนะ เขายังรักสนุกอยู่เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักนะคะ ดูจะยังไม่พร้อมจะจริงจัง รักสนุกยังรักยังมีความลุ่มหลงอ่ะ นะคะ เจออะไรใหม่ๆก็ค่อนข้างจะ ลื่นไหลนะคะ ลื่นไหล เจออะไรใหม่ๆเข้ามาก็รับหมดนะคะ ไม่ได้ คัดกรองไหมก็คัดกรอง แต่ว่า โอกาสที่เขาจะยัง หลั่นล้าอยู่มันค่อนข้างสูงกว่า นะคะ สูงกว่าการที่เขาต้องการคอมมิตเมนต์จากใครสักคนนะ โอเค ต่อไป ความคิดความรู้สึกนะคะ ที่เขามีต่อคุณ สี่เหรียญ เขาหวง เขาหวง เขาไม่อยากให้คุณมีคนอื่น เขาไม่อยากให้คุณคุยกับใคร เขาอยากให้คุณคุยกับเขาคนเดียว แต่ในฝั่งของเขานั้น เขาจะคุยกับใครก็ได้นะคะ และเขาคิดว่า นะ เขาเป๊ะพอ คงไม่โป๊ะแตกหรอก คงไม่อะไรหรอก แต่ด้วย สถานการณ์ในฝั่งคุณ หรือปฏิกิริยาในฝั่งคุณก็ทำให้เขารู้สึก นิดนึงอะ กังวล เป็นกังวลนิดนึงว่าคุณจะแบบ จะจับโป๊ะเขาได้ไหม หรือคุณจะไป หรือคุณจะให้อภัยเขาไหม หรือคุณจะแบบจะกลับมาพูดคุยสานต่อความสัมพันธ์กับเขาได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปฝั่งคุณนะ แต่ถามว่าเขาพร้อมจะคอมมิตไหม เขาก็ยังไม่พร้อม ทุกอย่างมันก็ยังดูคลุมเครืออยู่ดีนะคะ Chariot นะคะ Queen of Wands สี่ไม้เท้าเราต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจังชัดเจน ถ้าเขายังมาในลักษณะที่แบบ คลุมเครือไม่ชัดเจน คุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ย หนักใจอึดอัด แล้วก็ไม่อยากจะทนอยู่กับ สถานการณ์หรือ energy อะไรแนวแนวนี้นะคะ ต่อไปนะ บทสรุป สองเหรียญ สองจิตสองใจ ใจเราก็รักแต่เราก็เหนื่อยมากๆพอแล้วเกี่ยวกับคนคนนี้นะคะ เราอยากได้ความชัดเจน เราไม่อยากที่จะต้องแบบ ไปคอยสืบ ไปคอยส่อง ไปคอยเช็คนะคะ แต่เราก็ยังมีแอบส่องแอบเช็คเพื่อความมั่นใจเหมือนกัน นะคะ ส่วนตัวเขาจะทำอะไรให้มันชัดเจนไหมก็อย่างที่บอกค่ะว่า เขาก็ยังแบบดูอยู่หลายคนนะคะ Express your love this could be the one ในใจเราก็คิดว่าคนนี้ก็เป็นคนที่เรารักแหละ แต่เราแค่ไม่อยากเหนื่อยอีกแล้ว เราแค่ไม่อยากจะเป็นคนที่ ดูแบบ ไม่มีค่าในสายตาเขานะคะ ไพ่บอกว่าให้หลุดตัวเองออกมาจากคนนี้ดีกว่าไหม Free yourself ออกมาจากจุดเนี้ยนะคะ น่าจะเป็นสิ่งที่ ไม่ยืดเยื้อกับปัญหาเดิมๆ หรือว่ากับคนเดิมๆ ถามว่าเขาจะมีโอกาสจะเปลี่ยนไหม มันมีแต่มันยากนะคะ โอเคค่ะ part ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่นะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะ ไพ่ในฝั่งคุณนะคะ 6 เหรียญ Temperance มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปของใครบางคนนะคะ จับ อะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ได้ นะคะ ว่า ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเหมือนเดิม การพูดคุยเปลี่ยนไปนะคะ ท่าทีบางอย่างที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนไป อาจจะเป็นของฝั่งเราหรือเป็นฝั่งเขาก็ตามนะคะ คุณคิดหาหนทางที่จะจัดการกับเรื่องราวตรงนี้อยู่ หรือบางคนอาจจะทำงานเยอะหรือทำนู่นทำนี่ไม่ค่อยมีเวลาให้ความสัมพันธ์ พยายามที่จะ balance นะคะ balance หลายๆอย่างให้มันอยู่ในจุดที่สมดุลที่สุด นะ ช่วงนี้จะแบบไม่เชิงว่าห่างเหินแต่ ยุ่งๆเกี่ยวกับเรื่องราวของตัวเองหรือท่าทีบางอย่างที่เปลี่ยนไปในความสัมพันธ์ นะคะ ชาวธาตุลมค่อนข้างเด่นนะ กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ในฝั่งเขาล่ะคะ 5 เหรียญ The Sun เขาเหงา เขาต้องการสิ่งแบบบางอย่างจากคุณนะคะ เขาต้องการเวลาจากคุณ เขาต้องการกำลังใจ หรือเขาต้องการแบบ คำพูดดีๆสักหน่อยให้เขารู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยหรือรู้สึกดี แต่สิ่งที่เขารู้สึกในตอนนี้หรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น คือเขารู้สึกว่าคุณหันหลังให้กับเขาหรือเปล่า คุณมีใครเข้ามาไหมนะคะ เขาอยากจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณให้มากกว่านี้ แต่ว่า มันติดขัดบางอย่างอะในความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกว่าอาจจะเป็นเรื่องของงานด้วยอะไรด้วย นะคะ ต่อไป แต่ก็ไม่ถึงกับตึงขนาดนั้นนะ ไม่ได้ถึงกับตึงจนแบบไม่ไหวขนาดนั้น เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ Tower Queen of Swords The Star Wheel of Fortune เขาพยายามทำตัวให้ดูเซ็กซี่ ให้ดูสวย ให้ดูหล่อ ให้ดูแบบน่าดึงดูดสำหรับคุณ แต่สิ่งที่เขาได้รับเขารู้สึกว่าเหมือนคุณเมินเฉย เหมือนคุณไม่สนใจเขาเท่าไหร่นะคะ เขาต้องการ ความสนใจอะ ไม่ใช่เรียกร้องความสนใจในเชิงนั้นแบบง้องแง้งหรืองี่เง่าหรอก แต่เขาแบบ สนใจฉันหน่อยได้ไหม หรือ ทำอะไรบางอย่างให้มันดูแบบดูน่าเข้าหาสักหน่อยในฝั่งคุณ แล้วเขารู้สึกว่าคุณดูมีท่าทีที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปนะในช่วงเนี้ย เขามองว่าคุณไม่ต้องการเขาแล้วหรือเปล่า คุณเบื่อเขาแล้วไหม หรือแบบไม่อยากคุย หรืออะไรหรือเปล่า หรือเจอใครหรือเปล่านะคะ ฝั่งคุณนะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา Temperance ก็เปลี่ยนไปจริงๆ แต่คุณก็พยายามที่จะ balance ตัวเอง ส่วนมากเนี่ยจะเป็นการ support จากเรื่องของนะคะ เรื่องของขวัญต่างๆ ที่เป็นชิ้นๆ หรือว่าเป็นเรื่องของเงินนะคะ แต่ถ้าคุณมีเวลาเนี่ยมากพอเนี่ย คุณก็อยากที่จะให้เขาแบบเต็มที่ ซึ่งอาจจะเป็นช่วง ปลายๆของไตรมาสนี้ก็น่าจะดีขึ้นนะคะ คุณไม่ค่อยได้รู้เลยนะว่าเขาแบบคิดอะไรอยู่หรือรู้สึกหน่อยอ่ะ จากไพ่นะคะ จากไพ่ ช่วงเวลานี้มันยังไม่ใช่เวลาที่แบบพอดีสำหรับเราอาจจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องโน่นนั่นนี่ที่มันค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าเป็นไปได้อยากให้แบบยุ่งอยู่ตอนนี้ก็อยากจะเป็นเวลาที่ว่างและใช้เวลากับเขา นะคะ โอเค ไปที่บทสรุปเลยละกันนะคะ The Fool นะ ช่วงนี้จะเป็นการคบหากันหรือการใช้เวลาที่อาจจะไม่ได้ควบคุมซึ่งกันและกันเท่าไหร่ต่างคนต่างใช้ชีวิตอย่างที่บอกว่า มันเหมือน คุณได้แบบ มีเวลาให้กับความสัมพันธ์น้อยหรือถ้าไพ่สลับคือเขาอ่ะมีเวลาให้กับความสัมพันธ์ค่อนข้างน้อยดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาอ่ะ จะรู้สึกว่า เราเปลี่ยนไปเราไม่สนใจเราไม่รักเขาแล้ววิธีแก้คือทำบางอย่างให้เขารู้สึกว่า ความรู้สึกเรายังมั่นคงอยู่กับเขานะเรายังแบบ พยายามจะปลีกวิเวกมาปลีกตัวมาเพื่อที่จะ ให้เวลากับเขานะหรือมีคำพูดที่ดีหน่อยให้เขารู้สึกว่าโอเคชุ่มชื่นใจถ้าไพ่ไม่สลับแต่ถ้าไพ่สลับก็ต้องเป็นตัวเขาแหละนะคะที่ต้องทำอะไรบางอย่าง ให้เราเนี่ยได้แบบมั่นใจ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือในความรู้สึกที่เขามีต่อเรานั่นเองนะคะโอเคค่ะคลิปของสิงห์ก็ประมาณนี้นะคะไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ